พี่คะพี่คะอยากจัดสเปคเนี้ยราคาเท่าไหร่อะแล้วการ์ดจอตัวนี้ล่ะคะใช้ดีหรือเปล่ามีปัญหาเรื่องคอมหรือว่าอยากจัดสเปคเข้ามาพูดคุยกับพวกเราในไลน์สิคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ NotebookSPEC ที วี ทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับแอมอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยตรงหน้าแอมมี notebook อยู่หนึ่งเครื่องนะคะ วันนี้จะมารีวิวให้เพื่อนๆทุกคนได้ชมกัน ก็คือ HP ในรุ่น HP 15 ค่ะ ซึ่งถ้าใครนะคะที่กำลังมองหา notebook มาไว้เพื่อทำงานเอกสารการใช้งานทั่วๆไปนะคะ ตั้งแต่ระดับเริ่มต้นเนี่ยไปจนถึงการเล่นเกมออนไลน์เนี่ยถือว่าเครื่องนี้เป็นอีกเครื่องหนึ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียว เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเริ่มรีวิวพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ อย่างแรกที่แอมจะพูดถึงของตัว HP 15 เลยนะคะ ก็คือดีไซน์ของเครื่องนี้นั่นเองค่ะ มีการออกแบบในส่วนของฝาหลังนะคะ จะมีลักษณะที่เป็นสีเงินนั่นเอง อีกทั้งพื้นผิวของบริเวณฝาเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นลายๆนะคะ มาพร้อมกับโลโก้ HP อยู่บริเวณด้านหลังของตัวเครื่องตรงนี้นะคะ ด้านในของตัวเครื่องเนี่ยก็ออกแบบมาได้สวยงามเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะจุดที่แอมชอบเลยเนี่ยก็คือบริเวณ touchpad นั่นเอง เพราะว่ามีการออกแบบออกมาได้ดูหรูหราแล้วก็สวยงามน่าใช้งานมากๆเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ตัวเครื่องนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปว่าเป็น HP 15 ขนาดหน้าจอของเขาจะอยู่ที่ขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วนะคะ แต่ว่าน้ำหนักเนี่ยไม่ได้หนักมากจนเกินไปเลยค่ะ จะอยู่ที่ประมาณ สองจุดหนึ่งเก้า กิโลกรัมนะคะ ถือว่าเป็นน้ำหนักทั่วไปนะคะที่อยู่ในรุ่นของ notebook ที่มีขนาดหน้าจอ สิบห้า นิ้วนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายเนี่ยยังถือสามารถถือใช้งานได้สะดวกสบายเช่นเดียวกันสำหรับสเปคของ HP ในรุ่น HP 15 เครื่องนี้นะคะ เขามาพร้อมกับ ซี พี ยู เป็น ซี พี ยู Core ไอ เจ็ด นะคะ รหัส หกห้าศูนย์ศูนย์ ยู แต่จริงๆแล้วนะคะก็มีหลากหลายสเปคด้วยกันนะคะ แต่ว่าสเปคที่แอมได้มาเนี่ยเครื่องนี้เป็น Core ไอ เจ็ด นั่นเองค่ะ การ์ดจอนะคะเป็นการ์ดจอแบบ เอ เอ็ม ดี Radeon อาร์ เจ็ด เอ็ม สี่สี่ศูนย์ นั่นเองค่ะ แล้วก็แรมของเครื่องนี้จะอยู่ที่ สี่กิกะไบต์ค่ะ เป็นแบบ ดี ดี อาร์ โฟร์ มาพร้อมกับฮาร์ดดิสก์อีกหนึ่งเทราไบต์นั่นเอง แน่นอนว่าสเปคทั้งหมดที่แอมบอกมานะคะ นอกจากจะใช้ในการทำงานทั่วไปหรือว่าดูหนังฟังเพลงแล้วนะคะ มันเลยทำให้เครื่องนี้เนี่ยสามารถนำมาเล่นเกมออนไลน์ได้อีกด้วยนั่นเอง สำหรับพอร์ตการเชื่อมต่อของเครื่องนี้นะคะ เรียกว่าจัดเต็มแล้วก็ครบมากๆนะคะ ถ้าเป็นทางด้านซ้ายของตัวเครื่องนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ นะคะ มีช่องเสียบ ยู เอส บี ทั้ง สามจุดศูนย์ และก็ สองจุดศูนย์ นะคะ ช่องเสียบหูฟัง ช่องเสียบสายแลนนะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็จะมีพอร์ต ยู เอส บี สองจุดศูนย์ อีกหนึ่งพอร์ตนะคะ ช่องใส่ card reader อีกทั้งยังมีช่องใส่ ดี วี ดี ติดเครื่องมาให้ด้วยค่ะสำหรับราคาของ HP 15 ในรุ่นนี้นะคะ รุ่นที่เราได้มารีวิวอย่างที่บอกไปก็คือสเปคเป็น Core ไอ เจ็ด นะคะ การ์ดจอ เอ เอ็ม ดี เครื่องนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยากได้ราคาที่ต่ำกว่านี้เนี่ยก็ลองเปลี่ยนสเปคเป็น Core ไอ ห้า หรือว่า Core ไอ สาม ดูก็ได้ค่ะ เพราะว่ามีอยู่หลากหลายสเปคด้วยกัน อีกทั้งนะคะ notebook ของทาง HP อย่างที่เรารู้กันดีอยู่แล้วนะคะ ก็คือได้รับประกัน On-Site Service ไปถึง สอง ปีเต็มนะคะ ถ้าเกิดว่าเครื่องของเพื่อนๆมีปัญหาเนี่ยทาง HP ก็มีบริการส่งซ่อมถึงบ้านให้อีกด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆกับตัว notebook HP 15 นะคะ ที่แอมนำมาฝากเพื่อนๆทุกคนในวันนี้นะคะ หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ซึ่งถ้าใครเนี่ยที่อยากอ่านรีวิวแบบละเอียดยิบนะคะ เข้าไปติดตามชมกันได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท notebookspec ดอท คอม นะคะ วันนี้เนี่ยแอมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
Do it right, just do it. Do it right, just do it. Do it right, just do it. Just do it right, do it right, do it right, just do it. Do it right, just do it. Do it right, just do it. Just do it right, do it right, do it right, just do it. Do it right, just do it. Do it right, just do it. Just do it right, do it right, do it right, just do it. Do it right, just do it. Do it right, just.